สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ มื้อวานนี่เนาะ มีเริ่มเห็นมื้อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ที่มีตั้งค่ารายได้เข้าหลายๆคนเนาะ บางคนก็ส่งมาหาคุณครูตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ส่งมาหาคุณครูในมื้อนี้ แล้วคุณครูก็มีเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ ตัวตั้งค่ารายได้ของเขาส่งนะคะ เขาส่งตั้งค่ามาให้เราเบิ่งว่า ต่อไปเราสิได้รับรายได้จากอิหยังเนาะ ในส่วนนั้นเนาะค่ะเนาะ ของคุณครูก็ขึ้นโบนัสที่คุณครูออกมาเว้าเมื่อวานนี่ล่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ คุณครูน่ะค่ะ เห็นทุกคนเข้าคุณครูก็ดีใจ ดีใจ คิดว่าทุกคนน่ะผ่านแล้ว เพราะว่าของคุณครูน่ะค่ะ ขึ้นมาแบบนั้นก็คือผ่านเลยนะคะ ตอนนั้น ตอนที่คุณครูได้ผ่านเนาะ ผ่านโฆษณาต่างๆเนาะ ขึ้นมาแบบนั้นก็คือผ่านเลย คุณครูก็เลยบอกว่า อ๋อ ผ่านแล้ว เฮ็ดคลิปหลายๆ อิหยังซี้นะคะ อันนั้น แล้วทีนี้ก็มีคนแคปมาบอกว่า เอ้า มันคือบ่มีตั้งค่าคือคุณครูบอกอะนะค่ะ คุณครูก็เลยศึกษาแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ คุณครูเอามาศึกษาดูแล้ว คุณครูให้ ก็มีคนที่เพิ่นทักมาหานั่นล่ะ ครูก็เลยบอกว่าถ่ายเป็นวิดีโอมาให้คุณครูเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นแบบใด ในลักษณะแบบใดเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นเลยบอกว่า แต่ว่าของเพิ่นมันขึ้นว่ายังบ่ตั้งค่าบ่ได้ ก็คือเขาเปลี่ยนระบบใหม่มา ก็คือเขาตั้งค่าให้เราเห็นเลยค่ะว่า สิ่งต่อไปที่เราจะได้รับคืออะไร ที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยก็คือสตรีมนะคะ ที่มันมีลูกศรขึ้นมาเนาะ สตรีม คันเราเฮ็ดได้ตามเกณฑ์ที่เขาให้มา ครบ เพื่อน 5,000 ยอดวิวนะคะ วิดีโอออนดีมานด์ 60,000 แม่นบ่ค่ะ แล้วก็การแชร์หรือการไลฟ์สดภายใน 30 วันครบ 5 แชร์ อันนั้นก็คือเราสามารถสร้างรายได้ได้เลยเนาะค่ะ มันก็จะอยู่ใต้คำภาษาอังกฤษ มันจะบอกว่า ใต้คำภาษาอังกฤษนะคะ มันบอกว่ายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ยังบ่ผ่านการตั้งค่าสร้างรายได้ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดผ่านครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเนาะ ตัวนี้มันก็จะดีดขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ดีดไปอยู่ขึ้นอยู่ข้างบนนะคะ ตามที่คุณครูแนบไว้เลยเนาะค่ะ ตามคุณครูแนบไว้เลยคือของคุณครูเนาะ ตัวไหนที่ผ่านแล้วมันจะไปอยู่ใต้คำว่าเครื่องมือ อันนั้นคือสามารถสร้างรายได้ได้เลย อันนั้นน่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาเฮ็ดให้เราเบิ่งว่า เราได้อิหยัง เราจะได้อิหยังในต่อไปนี้ที่เราลงคลิปเรื่อยๆนี่ แล้วก็โฆษณาสตรีม เรารู้แล้วว่าเราถึงเท่าไหร่ ได้จำนวนเท่าไหร่ เราบ่ต้องไปค้นหายากคือจั่งแต่ก่อนว่า เราบ่รู้ว่าตอนนี้เรามียอดวิวอยู่เท่าใด จั่งซี้น่ะแหมค่ะ มันบ่คือแต่ก่อนเนาะ เขาปรับโครงสร้างมาใหม่นะคะ เขาปรับโครงสร้างเครื่องมือมาใหม่ เขาก็เลยให้มาในรูปแบบนั้นนะคะ คุณครูก็จะเอาตัวอย่างแนบให้เบิ่งว่า อันไหนที่สามารถสร้างรายได้ได้ คือของคุณครูนี่ ตัวใดที่สามารถสร้างรายได้ได้ คุณครูก็จะเอาเครื่องมือให้เบิ่ง แล้วอันไหนที่ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ คุณครูก็จะแนบให้เบิ่งเนาะค่ะ เราก็จะอธิบายไปพร้อมกันว่า อันนี้มันคืออะไร ตัวนี้ก็คือตัวที่มันยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะว่ามันอยู่ใต้คำภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษนั้นบอกว่ายังไม่สามารถ ยังไม่เข้าเกณฑ์หั้นนะ แต่ว่ามันกะ เฮาก็สิเข้าเกณฑ์อยู่จักมื้อหนึ่ง เฮาก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ ค่ะ พอเราเข้าเกณฑ์แล้วมันก็จะดีดขึ้นไปอยู่ใต้เครื่องมือเด้อค่ะเด้อ เฮาก็ดีใจไปโลด อย่างน้อยมันก็ให้เฮารู้แล้วว่าเฮาจะได้รายได้จากอิหยังเนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปค่ะ ลงคลิปเรื่อยๆ นะคะ สำหรับรอรับโฆษณาต่างๆ ลงคลิปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปเรื่อยๆ ไลฟ์สดบางโอกาสนะคะ แล้วก็โพสต์ลงสตอรี่นะคะ แล้วก็เฮาถนัดอันใดเฮาก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะ ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะ เป็นกำลังใจทุกคน ค่อยๆ สู้ไปค่ะ คุณครูก็จะเอาตัวอย่างแนบในหน้านี่ล่ะให้เบิ่งแล้วค่ะเนาะ ตามที่คุณครูใส่เข้าไปว่า ตัวนี้คือสร้างรายได้ได้แล้ว ตัวนี้ยังไม่สร้างไม่ได้เนาะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาให้เบิ่งค่ะ ก่อนในส่วนของรายได้คุณครูมาเบิ่งเนาะค่ะ ที่คุณครูวงกลมไว้ว่าเครื่องมือของคุณแม่นบ่ค่ะ นี่ที่คุณครูขีดไว้นี่ ดาว โฆษณาเรีล โฆษณาสตรีมนี่ คุณครูสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ถ้ามันขึ้นอยู่ใต้เครื่องมือเนาะ แต่ถ้ามันขึ้นอยู่ใต้คำเนี่ยค่ะ not yet eligible ก็คือยังไม่สามารถตั้งค่ารับรายได้ได้ เห็นบ่ค่ะ คุณครูมีลูกศรอยู่โบนัสเนาะ แล้วคุณครูก็ยังบ่ได้รับรายได้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ครูจะได้รับรายได้ในต่อเมื่อคุณครูครบคุณสมบัตินะคะ ตัวนี้คือคลิปที่เพิ่นส่งมาถามคุณครูนะคะ คือที่เพิ่นส่งมาทักถามคุณครูว่า เพิ่นได้รับตั้งค่าอิหยังแหน่เนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นน่ะคือได้รับตั้งค่าดาวเนาะ ส่วนอันอื่นๆ ยังไม่เข้าเกณฑ์นะคะ นี่ภาษาอังกฤษที่มันแปลมาเป็นไทยก็คือยังบ่เข้าเกณฑ์ แต่ว่าเขาให้มาให้เรารู้ว่าเราจะสร้าง สมมุติว่าคลิปเรีลจั่งซี้ เฮานี่จะได้รับคลิปเรีลนะ ในอนาคตจะได้รับโบนัสนะ แต่ว่าสิ่งที่เฮาตรวจสอบได้ก็คือสตรีมค่ะ เฮาเข้าไปเบิ่งเวลา แล้วก็เข้าไปเบิ่งยอดผู้ติดตาม แล้วก็เข้าไปเบิ่งการสร้างกฎเกณฑ์ของเขาได้ แล้วก็เฮาก็สร้างตามเกณฑ์เพื่อจะได้รายได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนสตรีมถ้าเราผ่านเมื่อไหร่ ถ้าทุกอย่างผ่านในเนี่ยค่ะ มันจะดีดขึ้นไปอยู่ข้างบนเบิดเลยนะคะ มันจะไปอยู่ใต้คำว่าเครื่องมือหมดเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกๆ คนค่ะ คุณครูก็เพิ่งศึกษามาเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้นะ เลยเอามาบอกข่าวต่อจ้า